ครับ สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ สุกิจทองดีจากเว็บ ดอท SourceCode ดอท ที วี นะครับ คลิปนี้เป็น episode นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมือใหม่นะครับ ลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ผ่านทางโปรแกรม Dime นั่นเองนะ วันนี้ก็จะเป็น episode ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ของวันที่ สิบห้า เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม นะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ผ่านมานะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วิธีการในการลงทุนที่ผมเลือกใช้ก็คือการ rebalance นะครับ แล้วก็ใช้เงินในการทดสอบในจำนวนที่ไม่มากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เป็น case study ในการลงทุนเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่อยากลงทุนตามหรือใดๆนะครับ ก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลและนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนของท่านได้เองนะครับผม ไม่ได้มีการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับ episode นี้นะครับ ก็จะเป็น episode ที่ เจ็ด นะครับผม ก็จะมีเรื่องของหุ้นนะฮะที่ผมนำเข้ามาในพอร์ตนะครับ ทั้งหมดก็อย่างที่เห็นนะ จะมีหุ้นชื่อว่า เอ ไอ นะครับ หุ้น อาร์ม ที่เพิ่ง ไอ พี โอ ไปนะครับ หุ้น Coin ก็คือหุ้น Coinbase Coinbase นั่นเองนะฮะ แล้วก็หุ้น เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือ ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น ห้า หุ้นที่ได้ add เข้ามาในส่วนของพอร์ตนะครับของผมนะครับ ซึ่งทำการ rebalance ในจำนวนที่น้อยนะครับจำนวนน้อย แล้วก็มีการเติมเงินเข้าไปในทุกเดือนนั่นเองนะครับผม โอเค คราวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เรามาดูเรื่องของเอกสารที่ทำการบันทึกนะ จากพัฒนาการที่ผมได้ทำการบันทึกการลงทุนแรกๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนดังนี้นะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของเอกสารบันทึกนะครับ ก็จะมีการเพิ่มนะฮะในส่วนของหน้าที่แสดงกำไรขาดทุนและก็ภาพรวมนะครับ แล้วก็มีหน้าที่แสดงรายการปันผลนะครับ เนื่องจากหุ้นบางตัวก็จะมีการปันผลออกมาด้วยนะครับ เราก็จะรับรู้การปันผลเข้ามานะครับ แล้วก็มีการเพิ่มแยกหน้าเพิ่มที่ใช้ในการแสดงรายการขายนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดความสับสนถ้ารวมอยู่ในหน้าเดียวนะนะครับ มันจะมันจะดูยุ่งยากไปนะครับ งานนี้เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้นะเราก็มาดูในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมนะครับดังที่เห็นไว้ว่าในส่วนของการเพิ่มข้อมูลนะครับก็คือในส่วนด้านบนผมได้ทำการเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกำไรและขาดทุนนะครับดังที่เห็นได้ว่าเงินที่อยู่ในระบบของ ปัจจุบันนะครับได้มีการเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สองหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็จากจากการที่ทำคลิปแรกนะมีการเพิ่มนะครับตั้งแต่เดือนเจ็ดนะครับมีการใส่เงินเริ่มต้นมาที่ หนึ่งหมื่น นะฮะเดือนถัดมาก็มีการเพิ่มอีก หกพัน นะครับเดือนถัดมานะครับก็มีการเพิ่มอีก สี่พัน นะครับ แล้วก็ภายในเดือนเดียวกันประมาณช่วงปลายเดือนก็มีการเพิ่มอีก สามพัน นะครับรวมเป็นทั้งหมดก็ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน นะครับนี่คือการเพิ่มเงินเข้าไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของการ คล้ายๆว่าเป็นการกึ่งๆการ ดี ซี เอ นั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้เอาเงินไปซื้อทั้งหมดนะครับเป็นการนำเงินที่ทยอยเข้าไปคล้ายๆการ ดี ซี เอ แต่การซื้อจริงๆจะใช้วิธีการในการ rebalance หุ้นนั่นเองนะครับเงินที่ได้นะครับก็ใส่ภายในระบบนะครับแล้วผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบหก วันนะครับ ภาพรวมตอนนี้ก็คือขาดทุนคิดเป็นวันละประมาณ สาม บาทนะครับก็คือเอาจำนวนวันไปหารจำนวน กำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นนะครับตัวเลขนี้ก็คือตัวเลขที่ได้จากโปรแกรม Dime นะครับก็คือมูลค่าในพอร์ตปัจจุบันลดลงนะครับเนื่องจากหุ้นหลายหลายตัวที่เราลงทุนแล้วก็หุ้นอเมริกามีทิศทางที่เป็นขาลงนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่คาดไว้ว่ามีโอกาสที่หุ้นอเมริกามีโอกาสจะลงแล้วก็มีโอกาสที่จะลงหนักนะครับ น่าจะอย่างน้อยไปอีกประมาณสักปีสองปีนะครับ โอเคนี่ก็คือส่วนที่คาดคาดการณ์คร่าวๆนะครับแต่การที่เข้ามาลงทุนตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแค่การทดสอบทดลองนะครับเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนว่ารูปแบบการลงทุนของหุ้นอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม คราวนี้นะฮะในส่วนของข้อมูลที่ใส่ต่อมาก็คือ rate นะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนของ invest นะครับก็คือส่วนที่ได้ลงทุนไปแล้วนะครับเป็นจำนวนกี่ดอลลาร์นะครับแล้วก็เงินที่เหลือเป็นดอลลาร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าคิดเป็นเงินบาทมันเป็นเท่าไหร่ นะครับจากภาพรวมเมื่อเราแปลงทุกอย่างเป็นเงินบาทนะครับรวมกระทั่งเงินที่เราเหลือในระบบให้เราทำการซื้อได้อีกประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือมูลค่าที่เราคำนวณด้วยตัวเองนะครับจากชีตจากเอกสารเราเองเราติดลบอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเราดูในผ่านโปรแกรม Dime เราจะติดลบอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนั่นเอง นะครับ ก็ตีสักประมาณตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะนะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนที่เราขายแล้วได้กำไรไปแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าจะมีจังหวะบางช่วงที่ผมทำการ ขายออกไปนะครับ แล้วก็ซื้อกลับแล้วทยอยสะสมนะครับ ในการลงทุนเองก็จะมีจังหวะในการขายได้ด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำ เพียงเพื่อการทดสอบและการทดลองเท่านั้นนะครับ ว่าถ้าเราขายตำแหน่งนี้นะครับเมื่อภายในสัปดาห์หน้าราคามันจะลงกลับมาที่เดิมหรือเปล่า เพื่อให้เราช้อนกลับนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเพื่อการศึกษานะครับ ก็กำไรอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณ สิบหก ดอลลาร์นะครับ แล้วก็คิดเป็นเงินบาทที่เป็น rate ปัจจุบันก็คือกำไรที่รับรู้ไปแล้วประมาณสัก ห้าร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนปันผลนะก็จะมีปันผลเข้ามานะครับ คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนั่นเองนะครับ นี่คือส่วนที่เพิ่มเข้าไปนะครับ ในส่วนแรกนะฮะ ในส่วนถัดมานะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ก็คือก็จะเป็น ในในตารางนะครับทำเป็นตารางเอาไว้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการ list รวมว่านี่คือหุ้นในส่วนแรกของการเริ่มต้นนะครับ ในการทำคลิป episode หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ และหลังจากนั้นนะครับผ่านมาจนถึงเดือน สิบเนี่ย ผมมีการเพิ่มหุ้นเข้าไปที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็คือหุ้นพวกนี้นะครับ หุ้น อาร์ม ที่เพิ่ง ไอ พี โอ หุ้น Coinbase หุ้น เอ ไอ หุ้น ดับเบิลยู บี เอ หุ้น เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับ ก็คือเพิ่มเข้าไป ซึ่งในส่วนของการเริ่มต้นทำการ rebalance จะเห็นได้ว่าการ rebalance ในช่วง ช่วงก่อนหน้าก็จะมีจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของพวกที่เพิ่งเริ่มเนี่ยก็จะ rebalance โดยค่อยๆทยอยใส่เงินเข้าไปนะครับ ทีละนิดทีละน้อยเข้าไปเข้าไปไป ฉะนั้นในส่วนของพวกหุ้นที่เพิ่งเข้าไปมันก็เลยเป็นจำนวนของ rebalance ที่น้อยลง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมีการวางแผน rebalance ไปแล้วประมาณสัก สองหมื่นเก้าร้อย นะครับ เหลือให้ rebalance อีก สองพัน กว่านะครับ นี่ก็คือสภาพคล่องนะครับ ในกรณีของกราฟ ถ้ามีกรณีของกราฟร่วงหล่นลงมา ก็จะมีการเริ่มเติมการ rebalance เข้าไป แล้วก็ช้อนในโซนล่างนั่นเอง นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของเปอร์เซ็นต์ของ rebalance นะครับ คิดอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สองพันหนึ่งร้อย บาทในการทำ rebalance นะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีการใส่ dividend ที่เขาเคยปันผล แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า dividend อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วันที่นะครับของการ เอ่อ X นะครับขึ้น X date นะครับ ก็คือ ในวันที่ทำการ เอ็กซ์ ดี ก็คือปันผลนั่นเองนะครับ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ ล่าสุดวันไหนแล้วก็ next คือวันไหนนะครับ หากมันผ่านไปแล้วก็จะใส่เป็นสีเทาๆนะครับ อันไหนยังไม่ถึงก็ยังใส่เอาไว้ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อให้เรารับรู้ว่าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะได้ปันผลโดยประมาณนะ อาจจะผิดพลาดภายไม่กี่วันนะครับ ก็เป็นรอบๆนะครับ แล้วก็นี่คือจำนวนเงินที่เราลงทุนเป็น ยู เอส ดอลลาร์ไปนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ เทรดนะครับที่มีการขายไปแล้วนะก็จะมีกำไรนะครับก็จะเป็นลองคิดคำนวณว่าปัจจุบันเนี่ยเรากำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรากำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ของของพอร์ตที่เราพยายาม rebalance อยู่นะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็มันเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างมาก แต่อย่าลืมว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะครับเงินยังเป็นจำนวนน้อยอยู่ นะครับถ้าเรามองดูถึงภาพของการเทรดเราจะเห็นได้ว่ากำไรที่ได้นะครับจาก ต้นทุนที่ใส่เข้าไปเรากำไรอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า คราวนี้มีส่วนอะไรบ้างนะครับที่เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนอีกเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของการแยกรายการขายนะโดยปกติผมจะเอารายการซื้อกับรายการรายการขายอยู่ในฟอร์มฟอร์มเดียวกันนะครับซึ่งมันจะทำให้ดูแล้วมัน มันจะเยอะไปนะครับมันมันจะเยอะไปมันจะมีหลายรายการมากนะครับผมก็เลยทำการย้ายนะครับในส่วนที่เราทำการขายเนี่ยไปไว้ในส่วนของชีตอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Copy ไปนั่นแหละ นะครับเป็นชื่อว่า Dime sell list นะครับ ในส่วนของ sell list ก็จะเป็นรายการนะครับที่ บอกว่าเรามีรายการขาย และกำไรอะไรบ้างและขาดทุนอะไรบ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่โดยมี total profit นะครับซึ่งเป็นตัวที่ดูว่าในแต่ละหุ้นมีกำไรเท่าไหร่นะครับนี่คือจำนวนรวมนะและเมื่อคิดที่เรทปัจจุบันนะครับเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่นะครับ ในหุ้น Ford นะครับก็คือหุ้น F ยังไม่มีการขายเกิดขึ้นนะครับ Intel มีการซื้อการขายไหมมีการซื้อนะครับในมีการซื้อซื้อสีขาวนะก็คือการซื้อโดยใช้เงินบาทเนี่ยแหละไปแลก นะครับก็ซื้อมาเลยแล้วก็ทำการขายไปนะครับ อ่าต่อมาซื้อสีเหลืองหมายความว่าใช้ ยู เอส ดอลลาร์ในการซื้อเวลาเราขายเงินบาทออกมาอ่าขายครั้งแรกนะฮะขายหุ้นอเมริกานะครับหุ้น Intel ออกมาครั้งแรกมันก็จะได้ ยู เอส ดอลลาร์กลับมาสามารถเอา ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยไปซื้อได้ต่อนะครับซึ่งก็คือรายการสีเหลืองนี่แหละในแถวสีเหลือง นะครับหลังจากนั้นก็มีการขายอีกแล้วก็มีการซื้อกลับมาอีกแล้วก็มีการขายอีกนะครับตรงนี้เป็นการทดลองนะครับซึ่งผลกำไรที่ได้นะครับจากเอกสารนี้คุณจะเห็นว่าจะมี profit นะฮะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับก็คือหักค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างแล้วเป็นกำไรประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะถูก summary อยู่ในช่องนี้ นะครับอยู่ในช่องนี้ทั้งหมด นะครับของหุ้นนี้ก็จะได้กำไรประมาณสี่ดอลลาร์นะครับและจะเห็นได้ว่ารายการนี้ก็จะมีการเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆในอนาคตถ้ามีการซื้อการขายนะครับหุ้น สาม เอ็ม นะครับ ไอ ไอ พี อาร์ นะครับก็จะมีรายการ ซื้อซื้อขายขายอ่าจะมีรายการขายอยู่นะครับแล้วก็หุ้น Coinbase นะครับหุ้น อาร์ม ยังไม่ได้ขายหุ้น เอ ไอ มีการขายแล้วนะครับ ดับเบิลยู บี เอ มีการขายนะครับ เอ็ม พี ดับเบิลยู ก็จะมีการขายเกิดขึ้นนะครับนี่คือหุ้นใหม่ๆนั่นเองนะที่เราแยกเอาไว้ไว้ในฟอร์มที่เป็นการขายนั่นเอง นะครับแล้วก็อีกชีตหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ Dime Dividend นะครับ ชีตนี้ก็จะเก็บเป็นรายปีนะครับ จะเห็นว่าผมเก็บเป็นรายปีเอาไว้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อบอกว่าหุ้นแต่ละตัวนะครับ มีการให้ dividend เท่าไหร่นะครับ เป็น ยู เอส ดอลลาร์จะเท่าไหร่และถูกหัก withholding tax ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหลือ receipt จริงๆเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหลือเป็นดอลลาร์ตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับของปีนี้ก็จะใส่ไว้ในส่วนนี้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลข้อมูลก็จะถูกดึงข้อมูลไปไว้ในส่วนข้างบนนะครับ ก็คือในส่วนของปันผลตรงนี้ เพื่อให้เรารับรู้นะครับการที่เรารับรู้ก็ทำให้เรารู้ว่าหุ้นตัวนั้นตัวนี้ที่เราลงทุนอยู่ เรากำลัง rebalance อยู่เนี่ยมันยังมีปันผลอยู่นะครับ แล้วก็ทิศทางมันเป็นยังไงนะครับ มันจะดีไม่ดีอะไรยังไง เราก็ปรับแผนการลงทุนได้นะครับ โดยสามารถที่จะมาปรับเพิ่มลดการ rebalance นะครับตรงนี้นะครับ โอเค คราวนี้ก็ไปที่หัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ เราจะมาดูเรื่องของการส่องกราฟนะฮะกราฟที่เราจะมาดูก็คือเหล่าหุ้นที่เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เราได้นำมาลงทุนในในครั้งนี้นะครับ ในรอบหลายเดือนนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาดูกราฟนะครับ เอ ไอ นะครับ อาร์ม Coin เอ็ม พี ดับเบิลยู แล้ว ดับเบิลยู บี เอ นั่นเองนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เริ่มต้นนะครับ เรามาดูเรื่องของกราฟนะฮะ ของกราฟหุ้นตัวแรกนะครับ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็จะเป็นการที่ผมเริ่มเข้าไปทยอยนะครับ ในส่วนของการ rebalance นะครับ จะเห็นได้ว่าในกราฟของ เอ ไอ เนี่ยมันลงมานานนะครับ มันลงมานานแล้วก็กราฟนี้เป็นกราฟ month นะครับ เป็นกราฟรายเดือนนะครับ ผมจะดูกราฟรายเดือนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ค่อยลงรายละเอียดในการเริ่มต้นลงทุนนะครับ ในส่วนของหุ้น เอ ไอ นะครับ ผมก็เริ่มทำการเริ่มสะสมนะครับในโซนนี้แล้วก็มีการซื้อซื้อขายขายอยู่นะครับ แต่ผมก็คาดว่าหุ้น เอ ไอ มีโอกาสร่วงหล่นลงไปอีกในโซนด้านล่างนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาอีกยาวนานนะฮะ แต่เราเริ่มลงทุนด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆนะครับ เราก็ค่อยๆสะสมรอวันเวลาที่หุ้นตัวนี้มันจะกลับมานั่นเอง นั่นคือคอนเซปต์ของหุ้น เอ ไอ นะครับ คราวนี้มาที่หุ้น อาร์ม นะครับ หุ้น อาร์ม เป็นยังไง หุ้น อาร์ม เพิ่ง ไอ พี โอ นะครับ แล้วก็มีการขึ้นของราคานะครับไปสูงมากนะครับ ในระดับประมาณ หกสิบแปด เหรียญนะครับ และปัจจุบันราคาอยู่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง เหรียญ เคยไปทำราคาทำโลอยู่ต่ำสุดนะครับของโลของรอบคือประมาณ สี่สิบเก้าจุดแปดห้า เหรียญนะครับ แล้วก็กราฟในลักษณะเช่นนี้ก็คือมีแรงขายแล้วล่ะนะครับ นี่คือกราฟ ไอ พี โอ ที่เพิ่ง ไอ พี โอ มาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ทำไมเริ่มลงทุนนะครับ ก็เพื่อที่จะเริ่มตามราคาของอในส่วนของ อาร์ม นะครับ ของกราฟ wave แรกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ได้ใช้เงินจำนวนน้อยในการเริ่ม rebalance นะครับ ในปริมาณประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของที่ตั้งใจว่าจะลงทุน นะครับ ในกรณีนี้ก็คือภาพยาวนะ ผมมองภาพยาวคือประมาณสัก ห้า ปี สิบ ปีนะครับ เป็นต้นไปสำหรับหุ้น อาร์ม นะครับ นี่คือกราฟ day นะครับของหุ้น อาร์ม ตัวต่อมานะครับ Coinbase ก็เคยทำกราฟไปให้ดูนะครับในคลิป episode ที่ หก นั่นเองนะครับเกี่ยวเรื่องของกราฟ Coinbase นะครับ ตอนนี้เริ่มลงทุน Coinbase ตอนไหนนะครับ ก็เริ่มสะสมในโซนล่างเช่นเดียวกัน นี่คือกราฟมันนะครับของหุ้น Coinbase นะครับ ยังจะเห็นได้ว่ากราฟของ เอ ตัวของ อาร์ม นะครับ สามารถเหมือน Coinbase ได้ก็คือสามารถเหมือนแบบนี้นะครับ มันจะมีช่วงขึ้นไปนะครับ และหลังจากนั้นตัว อาร์ม จึงสามารถลงมาแบบนี้ได้นะครับ ก็ เป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดียในการลงทุน ฉะนั้นถ้าคุณลงทุน สมมุติว่าลงทุน อาร์ม นะครับ ถ้ากราฟของ อาร์ม เนี่ยคล้ายๆ Coinbase นะ ลงทุนตรงนี้ คุณก็สามารถลงทุนน้อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยมาทยอยลงทุนเยอะๆในโซนข้างล่างนะ ตรงนี้ต้องทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลานะครับ ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาในการลงทุนนะ ค่อยๆเติมพอร์ตเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Coinbase นะ มันก็ลงมานานนะครับ แล้วก็มีทรงของการ sideway ออกข้างนะครับ เป็นระยะเวลาก็ ใช้เวลาหลายปีแล้วนะฮะ ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ อยู่ในโซนล่างนะฮะ ราคาก็ยังกองก้นอยู่ข้างล่างนะครับ ทำให้ผมเริ่มเข้ามา ทยอย ดี ซี เอ มีซื้อๆขายๆกันว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ โดยใช้หลักการ rebalance นะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของ Coinbase หุ้นต่อมานะครับ เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม พี ดับเบิลยู เป็นไงบ้างนะครับ นี่คือกราฟที่เป็นกราฟ week นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นกราฟ month นะครับ เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับ อ่าหรือ Medical Properties Trust นั่นเองนะครับ ก็ราคาลงมานะครับ ก็ตามกราฟแล้วก็น่าจะลงได้อีก นะครับ ประมาณสัก สี่ ดอลลาร์ ต่ำกว่า ห้า ดอลลาร์เนี่ยจะสวยมาก นะครับ ผมก็เก็บเร็วไปหน่อยนะครับ แต่ก็เริ่มทยอยละนะ เริ่มทยอยละสะสมนะครับ ถ้าให้มันดีหน่อยหนึ่งก็คือมันลงไปในโซนล่างนะ ต่ำกว่า สี่ ดอลลาร์ แล้วก็ ทยอยออกด้านข้างนะครับ เป็นเวลาสักหลายเดือนนะฮะ อาจจะเป็นเดือน สอง เดือน สาม เดือน หรือปี สอง ปีแถวๆนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนสะสมสำหรับ ของผมนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้จะเห็นว่าหุ้นหลายตัวที่ผมเลือกเนี่ย ผมจะเลือกตอนที่มันลงมาแล้วนะครับ ผมจะไม่เลือกหรือลงทุนในในโซนข้างบนนะครับ แล้วก็รอวันกลับตัวนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรการันตีนะครับ ว่ามันจะกลับตัวได้หรือเปล่า นะครับ โอเค มาอีกตัวครับ ดับเบิลยู บี เอ นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือกราฟลงมาณจุดที่ผมสนใจแล้วนะครับ ผมก็ทำการเข้าไป take action โดยทำการเริ่มทำการ rebalance นะครับ ในโซนนี้นะครับก็ราคาค่อนข้างร่วงหล่นมานะครับ ในโซนที่ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะ มันจะเด้งนะครับ ถ้ามันเด้งเราก็จะเริ่มทยอยขายนะครับ ก็จะเป็นหลักการของการ rebalance นะครับอ่าแต่ถ้ามันลงต่อเราจะได้เริ่มสะสมนะ ซึ่งเป้าที่ผมอยากจะได้จริงๆ ก็คือเป้าที่ต่ำกว่า สิบ ดอลลาร์นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างที่จะอยากได้ประมาณสัก ห้าหก ดอลลาร์ด้วยซ้ำนะครับในโซนข้างล่างนะครับ ถ้ามันลงมาให้นะครับ ฉะนั้นในการเล่นในโซนนี้ค่อนข้างมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับว่าว่ามันจะหลุดมานะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณจะเริ่มสะสมเนี่ยควรจะสะสม rebalance สักประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วรอสะสมเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ในโซนล่าง แล้วก็รอวันวันเวลาที่มันกลับตัวนะครับสำหรับกราฟที่มันวิ่งมานานแล้วและมันมีการพังทลายของกราฟนะครับ นี่คือกราฟของหุ้นนะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวที่ทำการเพิ่มเข้าไปในพอร์ตนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการลงทุนก็อย่างที่บอกนะครับ ค่อยๆสะสมไปนะครับ ใส่ทีละร้อยสองร้อยนะครับพันสองพันนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ ใช้เวลานะครับ การลงทุนมันคือการที่เราค่อยๆทยอยสะสมไปนั่นเองนะครับผม ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ การลงทุนนะฮะต้องใช้ความรู้บวกเวลานะครับ แล้วก็วินัยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความที่มีความตั้งใจแล้วก็เริ่มเริ่มต้นศึกษาเรื่องของการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ หวังว่าจะได้ไอเดียนำไป เริ่มต้นศึกษานะครับ แล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลา ยาวนานนะครับ กว่าที่เราจะสำเร็จ แต่ก็ ยังมีช่องทางช่องนี้นะครับ ที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณนะครับ และสำหรับในช่วงต่อไปถ้ามีกรณีของหุ้นตัวไหนที่ เข้ามาในมาในโซนนะครับของการซื้อนะครับ หรือหุ้นตัวไหนที่ เริ่ม น่าสนใจนะครับ ผมก็จะได้มานำเสนอทุกท่านในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ